เอาพี่น้อง เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้ปลาตองปลาตอง ลุงพวนสิลาบกินแลงลาบเหนียวพุ่นดิ พูนผักกับพี่น้อง ผักกาดเขียวหน่อยครับหินหน่อยนะนี่ผักกระโดน เบิ่งเบิ่งเขียเขียเหลืองเขียพ่วง บักเวอใส่น้ำดิ บักพริกใบบักเวอเอ้าหลายหลายหลายมา ถ่ายกินน้ำกันพี่น้อง เฮ้ยแยก สิ้นแยกหนังแยกกระดูกออกจากกันแล้วพี่น้องบัดที่นี่ ปลาตองเว้ย ต้มเนี่ยนี่กระดูกกับหนังต้มตัวพี่น้อง อันนี้สับมุนๆนี่นะมา เหนียวขาดบ่ได้เด้อหม้อต้มต้องใส่เหล้าขาวจักหน่อย จัก ทัพพีกว่าๆเนี่ยเหล้าขาวอย่าลืมแท้ๆน้ำร้อนคักแล้วเด้อบาดนี้เอาเด้อบาดนี้เด่นบักลวกเด้อบาดนี้พี่น้องลวกเด้ร้อนๆเด้อ จวด จวด โอ้ เข้าไป โอ้โห บัดนี้เอาใส่ครกตำบัดทีนี้จะเบิ่ง มันบ่เหนียวสิไปไส กรองออกตัวพี่น้องน้ำไหม เออ เอาบาดเอาบาด
มื้อนี้เฮ็ดอิหยังกินค่ะ
เนี่ย ลาบปลาตองลาบเหนียว เดี๋ยวนะ
โอ
เอาขัวก้อนขันแรกละ
้
อือ
อืม
อันนี้แม่งนี่ก็ พ่อบ่น้อนี่น้อ
นี่ อันนี้แม่นหยัง
ต้มแล้วครับ ต้มต้ม
ต้มอิหยัง
ต้มหัวปลากับลูกปลา
โอ้
ตำก้อนพี่น้อง
อันซุมนี้เป็นผักที่เตรียมใส่บ่ค่ะ
ผักไอ้ผักนี่เตรียมใส่นี่ มื้อนี้กินกับ
อืม
เพื่อเป็นพวงเลยมื้อนี้มา ใส่เพื่อเลยครับใส่เด้ ใส่เด้ ใส่เด้ เหนียวคือเก่าพี่น้องบ่ต้องย้านว่าบ่เหนียวเฮาใส่หอมเข้าไปมันหอม ตำ เดี๋ยวอันตัดออกตัดออก
เออเหนียวคักบัดนี้
โอ้ หนึ่ง โอ้สองหลายแล้ว สองนี่พักเติมแล้ว เอาเด้อบ้านนี้อีกยกหนึ่งเด้อบ้านนี้ อันนี้ เครื่องหอมใส่เข้าไป รวด รวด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  มึงนี่กันนะนี่ไม่หยังนี่
บักพริก
มันเรียบง่ายๆด้วยนี่ ใส่เข้าไป
ลูกโดดบ่
นี่ใส่จักน้อยแน่นี่ อืม อันนี้จักน้อยกันนะ เอาละป่านพี่น้องเอ้ย
เปิดมาไหม โอ้ ตาแซ่บแท้
อืม
แซ่บไป
ไป ผ่าน แก้ข้าวจักหน่อยก่อนพี่น้อง
เอา
โอ้
ปิดประตูเลย
เอาเอามามา
ก็มันบ่กัดนั่นล่ะ
เอาเรื่องมึงเด้อ
ย่านมันกัด
มาบาดนี้ ผักกระโดนผักกระโดนพี่น้องเอ้ย
แม่นปิดประตูไว้เลย
เอ้ย ผักกาดหิน มา กระโดนผักกาดหิน มาเบิ่งพี่น้องลุงพวนเฮ็ดหยังบัดนี้ มา เอานะ
เอาเลย เอ้ย